สาวหวึ่งนอนนาพาเพลินพาพี่พาน้องมายามลอบนำตาน้องไข่มุกค่ะพี่น้องค่ะฝนตกแฮงค่ะโอ้ยว่าแม่นฟ้าหัวค่ะเมื่อเช้านี้ บุญข้าวสากจังได๋ฝนมาตกแฮงแท้ยางกะถืกห้ำบักหลายสวน ลอบนี้ตาน้องไข่มุกเฮ็ดเองเลยค่ะ ถืกบ่
หมด ถืกงู
ทั้งมดทั้งปลา โอ้ย พุ่น ทั้งงู งูหยังคือหอยตอนแต้นหลายแท้
ตาย
เออ เทออกมาใส่กัน
เปิดเอาขึ้นมา
เอาไปเฮ็ดปลาแดก ปลาแดกงู โอ้ย ลอบสานเองมึงพี่น้องมึง ต้องใช้เวลาดนเติบเด้ นะคะ เดี๋ยวเหลืออีกหลายหลังอยู่ เอามาใส่นี่ ใส่ในกระตานี่ เออ โอ้ย
เอา หมด พุ่นกะปูเอาอยู่บ่
เอาอยู่ เทออกมา จังไดจังฝนคักฝนแน่แท้ โอ้ย โอ้ย หนี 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 หนี
เอาไป
นะคะ บรรยากาศบ้านนาเรา พุ่นอยู่เทิงๆ พุ่นก็มีมั้งลอบ
โอ้ย มี
โอ้ย งัวลงกินข้าวแล้วพุ่น ให้มันกินนำแน่ ข้าวหลายอยู่ดอก กินบ่เบิดดอก ยามแล้วก็ใส่ไว้อีกค่ะ ยามแล้วก็ต้องใส่ไว้เด้พี่น้อง เพราะว่าปลาลงเบิดมื้อละมื้อนี้ ถืกอยู่บ่ตัวนั้น สมันหลายก็เอาตัว สมบ่เอามันก็สิอันนั้นเปื่อยถิ่ม เออ เออ กินบ่ทันก็ไปแช่ช่องฟรีซไว้ แบ่งพี่แบ่งน้องนำแน่ พี่น้องเขาก็ได้เบิดทุกคนอยู่ดอกว่ามื้อนี้ อ่ะ โอ้ย เอาละก็ใส่ไว้คือเก่า เอาบ่เบิดก็ซ่างมัน สามอันใส่อยู่หม่องเดียว ถืกอยู่บ่ อ่ะ ปาด เอียนบ่นั่นหรืออีหยังหั่น ถืกฮอดเอียน ลอบไม้ไผ่สานเองพี่น้องค่ะ โอ้ย ทั้งปูทั้งหอย อยู่นามีเบิดจุแนวค่ะ กุ้งหอยปูปลา เอียน งู มีครบชุด อยู่พุ่นอีกค่ะพี่น้องค่ะ น้ำแห้งแห้ง ข้าวก็งามจบเจือปีนี้ ข้าวหว่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปาด ปลามาซ้ออยู่ทางหน้านี่ พุ่น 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 ปาด ปลามาซ้ออยู่งานนี่พุ่นนะเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ปลาซ้อสิลงนี่ เตรียมยามเอาโลดเบิดมื้อนี่